Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. เป่าเลย
อธิษฐาน
เอาไปแล้ว
เป่าอีกเป่าอีก
เฮ้ยรับแล้วเอา
เอาให้ดับดิเอาให้ดับเอา
เอาเฟิร์สเป่าให้ดับเด้อ
หมดหมดลมก่อนเอาดับ
แล้วโอเคอ่ะนั่งลงนั่งลง
อยู่กินน้
ว่าสิเป่าดับเร็วอ๋อคลิก
ำเค้กของโย
อันนี้อันนี้เครื่องนี้อันนี้เครื่องนี้ของเพื่อน
มันเบิดไปแล้วนะมันที่ทำมันสิจะกินเลย
ไฟเย็น
มันยังไม่ดับ
ไม่ดับเป่าเป่าให้ว่าได้เฟิร์ส
มาอีกอยู่
แมวน้ำลายนะครับน่าจะกินอยู่ มายัง